สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอน เอารูปภาพไปไว้ไปใส่ใน Paint หรือว่าที่ทำแอนิเมชันของหยงนะ หยงก็จะแยกคลิปนะ ตอนเอาไปใส่ตอนในในใน Paint โอเค นี่คือโปรแกรมที่หยงใช้ทำแอนิเมชันงั้นหยงไปสอนเลยแล้วกัน ขั้นตอนแรกก็ต้องค้นหารูป ต้องค้นหารูปที่เราต้องการค้นหาเลยค่ะ ค้นหาหรือว่าพิมพ์อะไรก็ได้ หรือว่าหารูปที่เราต้องการ แล้วก็เอาไปใส่เลย นี่หยงขอเลือกเป็นภาพแมวแล้วกันนะคะ เพราะหยงชอบแมว นี่ค่ะ นี่ คลิปนี้อาจจะเร็วหน่อยนะคะ เพราะว่า ขั้นตอนมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แล้วก็จะแยกคลิปด้วยไง ทุกคนก็เลือกภาพที่ตัวเองชอบมาหนึ่งรูป อุ้ยหยงชอบภาพเนี้ย น่ารักดี เอาดีกว่า เอาเอาแล้วก็กดคลิกขวาค่ะ ขวาที่รูปภาพ ที่รูปภาพ เออ แล้วก็กดตรงนี้ค่ะ คัดลอกรูปภาพ อ่ะ แล้วก็คัดลอกมาแล้วใช่ไหมคะ แล้ว แล้วหยงจะแยกคลิปนะ ไปดูตอน ไปดูตอนไปใส่ในเพนท์คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ